โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วกับบ่าวใต้นะฮะ ช่องบอยพาเที่ยวครับผมสำหรับวันนี้บอยพาเที่ยวนะฮะพามาเที่ยวตรง น้ำตกนะครับ ผมชื่อว่าน้ำตก โตน แพรทองนั่นเองนะครับ ที่จังหวัดพัทลุงครับเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ ว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหน แต่ที่แน่ๆที่บ่าวใต้เห็นก็คือนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยครับ ไปครับเราไปดูกัน ไปครับ ไปเล่นน้ำกัน นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ น้ำตก โตนแพรทองนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เอาฮะเดี๋ยว <coughs> บ่าวใต้พาท่านผู้ชม ไปเที่ยวไปชมวิวบรรยากาศน้ำตกที่นี่กันก่อนนะครับ แล้วก็ น้องสาวบ่าวใต้ก็ จะไปหาพี่ ที่แบบสั่งอาหารมากินกัน นะฮะ นี่ฮะ บริเวณน้ำตก โอ้ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมเพื่อนๆเห็นอะไรไหม เพื่อนๆเห็นอะไรไหม เพื่อนๆดู เอ๊ะเห็นยัง ไม่รู้ใครเอาหินมาวาง โอ้โห ช่างสรรหาเอามาวางกันเนาะดูดิ นะฮะ บรรยากาศ โอ้ สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆ น้ำตกก็เย็นสบายมากๆนักท่องเที่ยวโคตรเยอะเลย ปลาตัวใหญ่มาก ว้าย โอเคครับสำหรับวันนี้บ่าวใต้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวน้ำตกกันนะครับผมก็ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้กับบอยพาเที่ยวครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะอย่าลืมนะฮะกดติดตาม Subscribe ช่องบอยพาเที่ยวไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะฮะ จะไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย